สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พ่อแม่เข่าแทบทรุด นักเรียนชั้นประถมทำรูปปั้น ราคา 6 ล้าน ล้ม เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศได้เผยภาพจากกล้องวงจรปิดในพิพิธภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์โบราณแห่งหนึ่งในประเทศจีน ในภาพเผยให้เห็นกลุ่มนักเรียนชั้นประถม ที่ผ่านไปตรงบริเวณดังกล่าว แถวแถวรูปปั้น ก่อนที่จะเผลอเดินเฉี่ยวเพียงเล็กน้อย แต่มันทำให้รูปปั้นร่วงลงกับพื้น ในขณะที่คุณครูและผู้ดูแลเอาแต่มองโทรศัพท์มือถือ รายงานท้องถิ่นเผยว่ารูปปั้นดังกล่าวเป็นทรัพย์สินที่ซื้อคืนมาจากประเทศญี่ปุ่นเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ผู้รับผิดชอบจำเป็นต้องจ่ายเงินชดเชย ในตอนแรกทางเจ้าหน้าที่ได้ให้ทางโรงเรียนและผู้ปกครองรับผิดชอบคนละครึ่ง รวมเป็นเงิน 200,000 หยวน ราวๆ 1 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ภายหลังจากการเจรจาตกลงกันได้ ทางเจ้าหน้าที่ให้ตำรวจเข้ามาจัดการ ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์ยืนยันว่าจำเป็นต้องชดใช้เงินจำนวนดังกล่าว เนื่องจากเป็นของโบราณ มีมูลค่าที่จริงสูงถึง 1.3 ล้านหยวน หรือราว 6.8 ล้านบาท และหากคิดตามมูลค่าทางวัฒนธรรม ประเมินค่าไม่ได้ ก่อนต่อมาทำให้ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ แน่นอนเสียงส่วนใหญ่มองว่าเรื่องนี้โทษเด็กอย่างเดียวไม่ได้ เพราะมันโดนแค่นิดเดียว ของก็ตกได้ง่ายๆ และสถานที่จัดแสดงก็ไม่มีการป้องกันอะไรเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ